สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระผงพุทธชินราชนะครับพระพุทธชินราชรุ่นมหารวยนะครับผม นะครับ เจ้าคุณรักษ์อธิษฐานจิตนะครับองค์นี้เป็นเนื้อผงเรียกทรัพย์ร้านค้าต้องมีนะครับ ปัดทองแล้วก็ฝังตะกรุดมหานิยมสามดอกนะครับ รุ่นนี้เนี่ย สร้างในปีสองห้าหกสองปัจจุบันสองห้าหกเจ็ดภระยะเวลามาแล้วห้าปีนะครับผม มวลสารศักดิ์สิทธิ์มากมายเลยนะครับ ก็คือมีผงนะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมที่ชำรุด ปูนนะครับจากส่วนที่เป็นอุณาโลมของหลวงพ่อโตนะครับวัดอินทรวิหาร นะครับผงพระวัดเงินคลองเตย นะครับผงพระวัดสามปื้ม ผงพระหลวงพ่อพิงค์นะครับหลวงปู่พิงค์นะบางประกอบผงหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปีสองสี่เก้าเจ็ด ผงดินประสูติตรัสรู้นะครับแสดงปฐมเทศนาแล้วก็ปรินิพพานนะครับ แล้วก็ทองคำเปลวที่ติดเสาหลักเมืองจังหวัดต่างๆหลายจังหวัด ดินใจกลางเมือง นะครับ ที่มีชื่อว่าชัยนะครับทั้งเก้าแห่งก็คือชัยภูมิชัยนาทพิชัยชัยบาดาลเด่นชัยชัย ชัยยามหาชัยนครชัยศรีแล้วก็หริภุญชัย นะครับผงตะไบ นะครับเหล็ก นะยอดเจดีย์ เหล็กบ่อน้ำพีเหล็กตึง นะครับปั้นลมนะครับผม น้ำพุทธมนต์นะครับแล้วก็เทียนชัยพุทธาภิเษกจากร้อยเก้าวัด เนื้อว่านร้อยแปดนะครับ ผงชนวน พระกิ่งวัดสุทัศน์วัดบวรนะครับวัดป่าเลไลวัดเทวสังฆาราม ผงอิทิเจผงปัทมัง นะครับผงมหาราชผงพุทธคุณและผงตีนิเซงเฮของหลวงพ่อพระลักษณ์แล้วก็พระเกจิอีกหลายรูปนะครับชานหมากของหลวงปู่ทิมแล้วก็หลวงปู่คำบุนะครับมวลสารก็ขลังแล้วนะฮะ แล้วยิ่งทำเป็นรูปพุทธชินราชยิ่งขลังใหญ่เลยนะครับพุทธชินราชเป็นพระ นะครับศักดิ์สิทธิ์นะครับเชื่อกันว่าเทวดามาสร้างให้คนไทยนะฮะ นี่ด้านหลังเป็นยันครูแล้วก็บอกว่ากฐินสามัคคีสองห้าหกสองนะครับสร้างถวายวัด นะครับ พระพุทธบาทเวียงเหนือนะครับแม่ฮ่องสอน อธิษฐานจิตโดยเจ้าคุณรักษ์นะครับเป็นพระเกจิชื่อดังนะครับ ข้างล่างใต้ฐานก็มี number นะครับองค์มีหมายเลขสี่ห้ามีโค้ดมี number สวยนะครับผม ห้อยเอาไว้ก็เป็น นะครับ พุทธานุสติข้างหน้าจะมีตะกรุดสามดอกนะเห็นไหม แต่เนื่องจากปัดทองเสร็จแล้วก็บางทีทองไปทับมองไม่ค่อยชัดนะนะแต่ยังตะกรุด ตะกรุดสามกษัตริย์นั่นเองนะครับสามดอก นะครับสวยสดงดงาม องค์นี้มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ พระสมเด็จพระพุทธชินราชรุ่นมหารวยนะครับท่านเจ้าคุณรักษ์นะครับ อธิษฐานจิตนะครับ พระของเจ้าคุณรักษ์นะครับเป็นพระที่ชาวต่างชาตินิยมเช่าบูชานะฮะอย่างผม เคยมีคนจีนนะครับ นะครับมาบูชาจากหลายๆรุ่นเลยนะฮะบูชาไปหลายรุ่นอย่างเช่นสมเด็จ ปกโพก็นี่ก็บูชากันไปแล้วก็พวก ใส่จิงเอี้ยอย่างเงี้ยนะครับ บูชาเป็นเป็นออกมาเป็นมามาบูชาทีหลายตังค์นะฮะ คนจีนก็ชอบเล่นกันนะครับคนจีนเป็นศิษย์ ของหลวงพ่อรักเยอะมากนะครับพวกคนจีนฮ่องกงสิงสิงคโปร์เนี่ยเยอะนะครับฉะนั้น หลายๆรายการวัตถุมงคลหลายๆรายการก็จะไม่ค่อยอยู่เมืองไทยไปหมดนะพวกคนจีนเช่าๆออกหมด นะครับรายการนี้นะครับถ้าท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทรศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปดหรือศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่งยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาด ทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ